ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนรวดเร็วทันใจดังกามนิตหนุ่ม จุ่มยกจุ่มยกอยู่ สิบสี่ วัน ผักตบชวากว่า สี่หมื่น ตัน ตรงนั้นหมดแล้วนะ <laughs> จะบอกให้ชัยนาท
แม่น้ำไหนสวยที่สุด
แม่น้ำเจ้าพระยา
แม่น้ำเจ้าพระยา
ลมเจ้าพระยาเห็นสายธาราไหลลงเพียง
<laughs> มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
แม้ว่าเป็นหน้าที่แต่ก็ต้องขอขอบคุณส่วนบริหารเครื่องจักรกลที่ ห้า อยุธยาของสำนักเครื่องจักรกลกรมชลประทานที่ระดมเครื่องมือประมาณ สิบ ตัวเข้าดำเนินการตักผักตบชวากว่า สี่หมื่น ตันบริเวณเหนือเขื่อนเจ้าพระยาอำเภอสรรพยาจังหวัดชัยนาทจนหมดสิ้น
ฝีมือผม เรื่องนี้
ไม่เหลือ
ไม่เหลือบากว่าแรง
บากว่าแรง
เหนือพระแม่คงคาเหนือลำน้ำเจ้าพระยาเหนือเขื่อนเจ้าพระยาสะอาดแล้วภายหลังการเร่งระดมทั้งคนและเครื่องจักรเข้าปฏิบัติการ
มีมวลใหญ่ชุดนี้มาส่วนเครื่องจักรกลที่ห้าระดมเครื่องจักรสิบชุดระดมตักตั้งแต่เช้าทั้งวันทุกวันวัชพืชจำนวน สี่หมื่น ตันเศษเหล่านั้นได้จบสิ้นแล้ว
เป็นจ็อบไปแล้ว
ครับ
แค่ สิบสี่ วันของการทำงานแบบไม่หยุดก็ใช่จะจบสิ้นเพียงเท่านี้เพราะถ้าผักตบชวายังลอยมาใหม่เครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้ก็จะระดมมาอีก
พอใจไหมครับ
พอใจครับได้รับปากไว้จะให้เสร็จภายในวันที่สิบพฤษภาคมแล้วเราก็เสร็จก่อนวันที่สิบเราทำได้ครับอยู่ที่ความตั้งใจทีมงานหัวหน้าฝ่ายนายเรือที่ขยันรับผิดชอบต่อหน้าที่ทำให้งานเสร็จไปโดยเร็วครับ
ไม่มีอะไรที่สำนักเครื่องจักรกลของกรมชลประทานจะทำไม่ได้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
ครับ
มันเป็นงานเพื่อสังคมเพื่อชาวบ้านและเพื่อชาติบ้านเมืองครับ
ถ้ามาอีก
ทำอีก
ทำอีก
ถ้ามีอีก
ทำอีก
ทำอีก
ฉะนั้นยอหอ
อย่าห่วง
อย่าห่วง
ไปไหมพี่น้องกระผมขอร้องให้ไปชัยนาทถิ่นนี้เด่นดีผงาดคือเมืองชัยนาทจอมขวัญลุ่มเจ้าพระยาน้ำใสผู้คนและจริงใจทางนั้น หลวงปู่สุขเป็นสีชัยนาทนี้ไม่มีจนการ
<laughs>
ข่าวดีๆกับพี่คำรณชี้ให้เห็นผลการปฏิบัติงานอย่างจริงจังของสำนักเครื่องจักรกลกรมชลประทานทั้ง after และ before เป็นอย่างนี้หนอนะ <laughs> จะบอกให้ชัยนาท
ลุ่มเจ้าพระยาน้ำใส ผู้คนและจริงใจทางนั้น หลวงปู่สุขเป็นสีชัยนาทนี้